ถูกจับตามองอย่างมากถึงการพบกันระหว่างคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ถึงแม้จะไม่มีรายละเอียดไม่ได้มีแถลงการร่วมของการพบกัน แต่ก็เกิดคำถามนะคะว่าได้มีการตกลงกันเรื่องการซื้อขายอาวุธอย่างไรหรือไม่ค่ะ
The North Korean leader Kim Jong-un is here. He has arrived to the
นี่ก็คือนาทีที่คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ
Vostochny Cosmodrome in Russia,
ได้ลงจากรถไฟ กันกระสุน
where he is meeting his Russian counterpart,
ไปที่
Vladimir.
คอสโมโดรมศูนย์อวกาศยานของรัสเซียที่วอสโตชินีนะคะ
Now, the venue.
และจากนั้นก็ได้พบกับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะที่ไปยืนรอต้อนรับ บทสนทนาในช่วงเวลานี้ก็ทักทายกันนะคะ และคิมจองอึนบอกว่าขอบคุณที่เชิญเรามาเยือนถึงแม้ว่าท่านจะยุ่งมากปูตินก็ตอบกลับว่าดีใจที่ คุณมาเยือน ตลอดเวลาของการเยือนก็ได้เห็นหลากหลายอิริยาบถที่ใกล้ชิดกันนะคะ และจังหวะนี้ปูตินก็ได้ชวนขึ้นรถลิมูซีนที่ผลิตโดยรัสเซียค่ะ ชื่อว่ารุ่นออรัสนะคะ ครั้งนี้ก็ได้เห็นความใกล้ชิดกันหลายๆเรื่อง หลังจากนั้นรับประทานอาหารร่วมกันแบบเต็มคณะ
군대와 인 민이 패권과 팽창 야 망을 추구 하는 악의 무 리들을 징벌하 고
และคิมได้กล่าวอวยพรขอให้รัสเซียเอาชนะกองกำลังของศัตรูให้ได้
안정적 인 발 전 환 경을 마련하 기 위해
ถึงแม้จะไม่ได้ระบุถึงยูเครนแต่ก็พอจะ ตีความได้ค่ะว่าหมายถึงการทำสงครามกับยูเครน ในการพูดคุยที่เปิดเผยให้สื่อได้บันทึกภาพก็คือการ ระบุถึงการร่วมมือระหว่างกันที่กระชับความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นขึ้นนะคะปูตินบอกว่าก็ต้องคุยกันเรื่องความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ และในช่วงที่ให้บันทึกภาพก็ระบุว่าขอบคุณคิมจองอึนที่มาเยือนรัสเซียตามคำเชิญค่ะ
Нам, конечно, нужно поговорить и по вопросам экономического взаимодействия, по вопросам гуманитарного характера, по ситуации в регионе. Вопросов у нас много. Я хочу сказать, что я очень рад вас видеть. Благодарю за то, что вы приняли приглашение и приехали в Россию.
바쁜 일정 속에 서
ขณะที่คิมจองอึนก็ย้ำท่าทีของเกาหลีเหนือในการสนับสนุนการต่อสู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ของรัสเซีย
중 요한 시 기에 우 리 인민주주공 화국 대표단을 러시아가 지금 아주 그런 패권주의 세력에 맞서서 자기 주권적 권리와 또 안전 이익과 이걸 수호하기 위해서 정의의 위협을 벌이고 있는데 우리는 시종일관 러시아 정부 그리고 당신께서 취하시는 모든 조치에 전적인 무조건적인 지지를 표명해왔고 앞으로도 언제나 반제자주 전선에서 언제나 러시아와 함께 있을 것임을 다시 이 기회를 빌어서 확언하는 바입니다.
นั่นก็คือภาพและเสียงที่เราได้เห็นเปิดเผยผ่านสื่อนะคะ แต่คำถามจริงๆก็จะอยู่ที่ว่าสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้เห็นในการพบกันของสองผู้นำนี้คืออะไร และคุยอะไรกันโดยเฉพาะในวงปิดที่ปิดประตูคุยกัน ซึ่งก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าคุยกันเรื่องการซื้อขายอาวุธที่เกาหลีเหนืออาจจะขายอาวุธให้รัสเซีย เพื่อส่งไปในการสู้รบกับยูเครนหรือไม่ ซึ่งก็ไม่มีคำตอบนะคะเพราะว่าการพบกันในครั้งนี้ไม่ได้มีแถลงการร่วม ไม่ได้มีแถลงข่าวร่วม ไม่มีเอกสารอะไรเป็นหลักฐานยืนยัน อีกหนึ่งสัญญาณที่พอจะจับได้ก็คือหลังจากนี้ก็จะมีการคุยกันเพิ่มเติมนะคะเพราะว่า KCNA สำนักข่าวของเกาหลีเหนือรายงานแล้วว่าในการพบกันครั้งนี้คิมจองอึนก็ได้เอ่ยปากชวนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปเยือนเกาหลีเหนือด้วย แต่ดมิทรีเพสคอฟโฆษกของทำเนียบเครมลินก็ระบุว่ายังไม่ได้มีการนัดอะไรอย่างเป็นรูปธรรม แต่ไม่ว่าจะคุยอะไรกันทั้งสองประเทศก็เห็นแก่ผลประโยชน์ในการพัฒนาร่วมกันในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงยืนยันออกมาจากทางรัสเซียค่ะ และในการหารือกันที่คอสโมโดรม ปูตินก็พูดเป็นนัยยะเรื่องความร่วมมือทางทหาร แต่ ก็ไม่มีรายละเอียด
Здесь сначала создавалось все для ракеты-носителя «Союз».
ออกมานะคะ ซึ่งในการประชุมก็มีเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเข้าร่วมประชุมด้วย
Ракета имеет 5 двигателей на первой ступени общей мощностью 1500.
โดยผู้นำทั้งคณะใช้เวลาหารือกันเกือบ 2 ชั่วโมงเต็มนะคะ และก็คุยกันถึงเรื่องความเป็นไปได้ที่จะส่งนักบินอวกาศเกาหลีเหนือขึ้นสู่อวกาศ โดยการให้ความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีของรัสเซียด้วย ทั้งหมดนี้ฝ่ายที่แสดงความเป็นห่วงมาตลอดก็คือสหรัฐค่ะ
Clear up some moment. Well, we're watching this very, very close. We'll see what the two sides say as a result of this. As I've said before, we continue to urge North Korea to meet its public commitments not to support Russia's war in Ukraine. No nation on the planet, nobody should be helping Mr. Putin kill innocent Ukrainians.
สหรัฐเตือนล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนที่ปูตินจะพบกับคิมจองอึนว่าสองฝ่ายอาจจะคุยกันเรื่องเจรจาซื้อขายอาวุธ ขณะที่สหรัฐและเกาหลีใต้แสดงความเป็นห่วงว่าคิมจองอึนอาจจะจัดหาอาวุธกระสุนให้รัสเซียเพื่อใช้ต่อสู้ในยูเครน แต่ทั้งเกาหลีเหนือและรัสเซียปฏิเสธค่ะ อีกด้านเมื่อวานนี้สหรัฐอนุมัติการขายเครื่องบิน F-35 มูลค่าถึง 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้เกาหลีใต้โดยระบุว่าเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เกาหลีใต้รับมือภัยคุกคาม โดยที่ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือแสดงท่าทีไม่พอใจที่สหรัฐและเกาหลีใต้กระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกันเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการซ้อมรบครั้งใหญ่ร่วมกันด้วยค่ะ